เมสัน เมาท์ติดโผท็อป 10 แข้งแมนยูค่าตัวแพงสุดของสโมสร เปิดรายชื่อท็อป 10 การเซ็นสัญญาที่แพงที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยงานนี้เมสัน เมาท์แข้งรายใหม่โผล่ขึ้นมาติดโผทีมของเอริก เทนฮากเพิ่งจะเซ็นสัญญาคว้าตัวเมสัน เมาท์มิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติอังกฤษจากเชลซี มาร่วมทีมด้วยค่าตัว 60 ล้านปอนด์รวม add-on และเป็นการเสริมทัพรายแรกในช่วงซัมเมอร์นี้ของทัพปีศาจแดงสำหรับค่าตัว 60 ล้านปอนด์ของเมาท์นั้น ส่งผลให้เขากลายเป็นแข้งที่มีค่าตัวแพงสุดเป็นอันดับ 6 ในประวัติศาสตร์ของแมนยูไนเต็ดเท่ากับกาเซมิโร่มิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลที่ดึงมาจากเรอัลมาดริดเมื่อปีที่แล้ว ขณะที่แข้งที่มีค่าตัวแพงสุดของสโมสร ยังคงเป็นปอล บ็อกบามิดฟิลด์เลือดน้ำหอมที่ย้ายกลับมาจากยูเวนตุสในปี 2016 ด้วยค่าตัว 89 ล้านปอนด์ ส่วนรองลงมาเป็นอันโตนี่ปีกชาวบราซิลที่ย้ายมาจากอาแจกกลับมาร่วมงานกับเทนฮากอีกครั้ง ด้วยค่าตัว 85.5 ล้านปอนด์ในซีซั่นที่ผ่านมา ท็อป 10 แข้งแมนยูเซ็นสัญญาแพงสุดในประวัติศาสตร์ อันดับชื่อสโมสรราคา 1 ปอล บ็อกบา ยูเวนตุส 89 ล้านปอนด์ 2 อันโตนี่ อาแจก 85.5 ล้านปอนด์ 3 แฮร์รี่ แม็กไกวร์ เลสเตอร์ 85 ล้านปอนด์ 4 โรเมลู ลูกากู เอเวอร์ตัน 75 ล้านปอนด์ 5 เจดอน ซานโซ ดอร์ทมุนด์ 73 ล้านปอนด์ 6 กาเซมิโร่ เรอัลมาดริด 60 ล้านปอนด์ 6 เมสัน เมาท์ เชลซี 60 ล้านปอนด์ 8 อังเคิล ดิมาเรีย เรอัลมาดริด 59.7 ล้านปอนด์ 9 เฟร็ด ซักตาโดเนต 52 ล้านปอนด์ 10 บรูโน่ แฟร์นันด์ สปอร์ติ้งลิสบอน 50.8 ล้านปอนด์ ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสยามสปอร์ตค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ